สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับพบกับช่องง่ายๆสไตล์ช่างการนะครับ ครับวันนี้เราจะมาซ่อมเครื่องเลื่อยเครื่องตัวนี้ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมารื้อดูนะครับว่าสาเหตุที่ เวลาเราดึงสตาร์ททำไมเครื่อง ข้อเหวี่ยงมันไม่หมุนนะครับเดี๋ยวเรามารื้อดูกันนะครับ ครับก็ให้เราถอดฝาดึงเครื่องออกมาดูนะครับ ว่ามันเป็นที่ ฝาดึงสตาร์ทหรือไม่นะครับ ดูข้างในนะครับ ฝาก็ปกติดีนะครับเดี๋ยวเรามา ดูที่เครื่องกันนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรเราหมุนหมุนดูนะครับก็หมุนได้นะครับเดี๋ยว พลิกมาอีกด้านหนึ่งดูนะครับ ว่ามันหมุนได้ไหม ครับเท่าที่ดูนะครับ หมุน แม่เหล็ก หมุนได้ปกตินะครับ เครื่องแต่อีกฝั่งหนึ่งเราหมุนมัน ไม่ไปเลยนะครับ ครับพอจะสันนิษฐานได้นะครับสาเหตุที่ มันเป็นอย่างนี้นะครับน่าจะเกิดจากข้อเหวี่ยงนะครับ เขาข้อเหวี่ยงน่าจะขาด หรือหลวมสักอย่างนะครับแล้วก็ให้เราถอด คาบูออกก่อนนะครับ คาบูออก แล้วก็ถอด แท่นรองข้อต่อคาบูครับข้อต่อคาบู ถอดแท่นรองข้อต่อ คาบูออกนะครับ นี่ครับ แท่นรอง แล้วก็ถอด ท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียออกไป น็อตนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดเสี้ยสูบนะครับ น็อตเสี้ยสูบออกแล้ว ค้อนเคาะเคาะนิดนึงนะครับ เสื้อสูบก็เป็นร่องด้วยนะครับ เสื้อสูบก็เป็นรอยนะครับ ดูลูกสูบ ลูกสูบเป็นรอยไหม้นะครับ น่าจะได้เปลี่ยนทั้งข้อเหวี่ยงทั้ง เสื้อสูบแล้วครับ เดี๋ยวเราถอดลูกสูบออกก่อนนะครับ ถอดกิ๊บล็อก แล้วก็ถอดสลัก ลูกสูบออก นี่ครับลูกสูบ ดูครับดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับลูกสูบไหม้ เป็นรอย ก่อน ให้เราถอดคลัตช์ออกก่อนนะครับ ถอดออกมา ครับสเตอร์ จะมีลูกปืนนะครับ แล้วก็เฟืองปั๊มน้ำมันดำนะครับ ส่วนแม่เหล็กเราก็จะถอดแม่เหล็กออกอีกนะครับ เราจะถอดข้อออกเลยนะครับ เราก็จะถอดนะครับน็อตขันโครงเครื่องนะครับ จะมีน็อตอยู่5ตัวเราถอดน็อตออกเราก็จะเคาะออกเลยนะครับข้อเหวี่ยง แยกเข็นออกมาดูครับ ใช้ค้อน สรุปว่าข้อเหวี่ยงขาดนะครับ นะครับ ข้อเหวี่ยงขาดเลย นี่เป็นอาการที่ไม่ค่อยจะเจอบ่อยเท่าไหร่นะครับ สำหรับข้อเหวี่ยงขาด ได้เปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่นะครับ ข้อเหวี่ยงขาด ขั้นตอนต่อไปเราก็จะล้างทำความสะอาดนะครับ หลังจากที่เรา ล้างเป่าทำความสะอาดเสร็จ เราก็จะมาประกอบกันนะครับ ประกอบซึ่งอะไรที่เรานำมาเปลี่ยนก็ มีข้อเหวี่ยงนะครับ แล้วก็เสื้อสูบใหม่ ลูกสูบใหม่ครับ แหวนลูกสูบนะครับ ชุดที่เราจะนำมาเปลี่ยนใหม่ เราใส่ประเกนเข้าไปก่อนนะครับประเกน โครงเครื่อง แล้วก็ให้เรา ใส่ข้อเหวี่ยงนะครับ ใส่ข้อเหวี่ยงเข้าไป อาจจะไม่แน่นเท่าไหร่นะครับกดเข้าไปเลย หลังจากนั้นก็เอาอีก ฝั่งหนึ่งนะครับมาประกบ สำหรับข้อเหวี่ยง โครงเครื่องนะครับ ประกบเข้า ครับเราก็หา ค้อน ครับ เข้าแล้วเราก็ลองหมุนหมุนดูนะครับ เช็คดูว่าประเกน ครับประเกนที่เราใส่มัน อยู่ เข้าทีไหมนะครับ พอมันเข้าได้ที่แล้วเราก็จะยึดน็อตนะครับ เราขันให้แน่นนะครับสำหรับการขันน็อตโครงเครื่อง เมื่อเราขันไม่แน่นเวลาใช้งานไปเดี๋ยวน็อตมันจะคลายออกทำให้เครื่องมัน มีอากาศเข้าได้นะครับ ประเกนรั่วซึมก็จะทำให้เครื่องมันเร่ง พยายามขันให้แน่นเท่าที่จะขันได้นะครับ ขันเพราะว่ามีน็อตขันอยู่โครงเครื่องอยู่5ตัวนะครับ พอเราขันแน่นแล้วเราก็จะใส่ซินนะครับ ใส่ซินข้อเหวี่ยง ครับซึ่งเป็นซินใหม่นะครับที่เราจะนำมาเปลี่ยน ใส่เข้าไปนะครับ โดยการกดเข้าไปเลยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ แต่ซินข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งตัวเล็กนะครับ แล้วก็ใช้มือกดเข้าไปเลยนะครับ พอเราใส่ซินแล้วเราก็ลองหมุนดูนะครับว่ามัน ได้ไหมติดไหมครับ ครับหลังจากที่เราใส่ซินแล้วนะครับเพื่อป้องกันการลืมครับ ให้เราใส่ แผ่นครอบซินเข้าไปก่อนนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะลืมได้นะครับ แผ่นครอบซีลแล้วก็ยึดน็อตให้แน่นเหมือนกันนะครับอย่าให้หลุดให้คลายได้ ครับส่วนอีกฝั่งก็เป็นแม่ปั๊มนะครับ กดเข้าไปก่อนนะครับ แม่ปั๊มน้ำมันดำ กันให้น็อตให้แน่นทุกตัว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะประกอบเสื้อสูบเข้านะครับ ก็ให้เราเช็คดูประเกณฑ์นะครับประเกณฑ์โครงเครื่อง ถ้ามันโผล่ขึ้นมาแล้วก็ ตัดออกครับ มาใส่ประเกณฑ์เข้าไปก่อนนะครับเพื่อป้องกันการลืม สำหรับลูกสูบนะครับก็ให้เราใส่ กิ๊บล็อก สลักลูกสูบเข้าไปก่อนนะครับข้างหนึ่ง แล้วเราก็ใส่แหวนลูกสูบนะครับสำหรับแหวนลูกสูบ การใส่นะครับก็ให้สังเกตดูนะครับ ตรงปลาย ด้านหนึ่งจะเป็นปลายแหลมนะครับเอาลงข้างล่างครับ ใส่เข้าไป การใส่แหวน ก็ง่ายๆนะครับ ตัวที่สองก็เหมือนกันนะครับ ใส่เข้าไปให้มันอยู่ตรง ร่องนะครับจะมีร่องอยู่ พอได้แล้วเราก็จะใส่ ลูกสูบเข้าไปในเสื้อสูบก่อนนะครับก่อนที่เราจะใส่เราใช้น้ำมัน2 ทีนะครับ ทาชโลมนิดนึงครับ ทั้งเสื้อสูบและลูกสูบนะครับ เราก็จัดแหวนนะครับให้เข้าร่อง ครับให้อยู่ตรงร่องนะครับ ใช้มือ แล้วเราก็จะยัดเข้าไป ก่อนนะครับใส่เข้าเสื้อสูบก่อน ก็แล้วแต่นะครับมีหลายเทคนิคหลายสูตรนะครับสำหรับการใส่ลูกสูบ ใส่แบบนี้ก็ง่ายอีกแบบหนึ่งก็ได้ครับหรือจะใส่ เข้าไปตรง ก้านลูกสูบก่อนค่อยเข้า ใส่เสื้อสูบเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราใส่แบบนี้ก็จะง่ายไปอีกแบบหนึ่งครับ ถ้าพอเข้าแล้วเราก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็ใส่ จะประกอบเข้ากับ ก้านลูกสูบนะครับ ก้านข้อเหวี่ยงครับใส่ลูกปืนเข้าไปก่อนนะครับลูกปืนปลายก้านใส่เข้าไป แล้วก็จะมีแหวนนะครับ เป็นแหวนรองข้างลูกปืนนะครับสองฝั่งนะครับ ใส่แหวนเข้าไป แล้วก็ใส่ ครับเราก็นำสลักลูกสูบนะครับมาใส่ตรง ลูกสูบไว้ก่อนนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเวลาเราประกอบก็ให้เราใช้มือนะครับมือประกบแหวนไว้นะครับเพื่อไม่ป้องกันไม่ให้มันหล่นนะครับ ดันเข้าไปแล้วก็มืออีกด้านหนึ่งนะครับ พอมันเข้าแล้วเราก็กด เข้านะครับ ครับก็ให้เรากดดันเข้าไปนะครับสลักเข้าไปพอเข้าแล้วก็เราดูด้วยนะครับว่า แหวนนะครับแหวนรองข้างลูกสูบ ข้างลูกปืน มันหล่นหายหรือเปล่านะครับ ถ้าพอเข้าแล้วเราก็ใส่กิ๊บล็อก นะครับ กิ๊บล็อกสลักลูกสูบพอเข้าแล้วเราก็ใช้ครีมนะครับ หมุนดูนะครับ ว่ามันยัง เข้าร่องเข้าล็อกดีไหมครับ พอ ใส่เข้าไปแล้วก็ดันลูกสูบ ครับสองทีให้เรา ใส่เลยนะครับใส่ลูกปืนใส่ ลูกปืน ข้อเหวี่ยงลูกปืนข้างข้อเหวี่ยงนะครับ พอได้แล้วเราก็จะขันน็อตเสื้อสูบนะครับ แล้วก็ขันย้ำให้แน่นทุกตัวนะครับ เสียเวลา ครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่ น็อตใส่ประเกนแล้วก็ใส่ท่อไอเสียเข้าไป ครับก็ให้เราขันน็อตท่อไอเสียให้แน่นนะครับ พอเราขันน็อตแน่นแล้วต่อไปนะครับเราก็จะประกอบเข้ากับโครง ถังน้ำมันนะครับ โครงถังน้ำมันเบนซิน ครับก็ประกอบเข้าก็ใส่น็อตนะครับ เช็คน็อตให้แน่นนะครับ ทุกตัวเลย ที่เราขันให้แน่นทุกตัวนะครับสำหรับน็อต ไม่ว่าจะเป็นน็อตอะไร แล้วก็ใส่สปริงนะครับ สปริงกันสะเทือนตัวข้างหน้านะครับ เป็นสปริง ยึดน็อตให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็ใส่ ตัวกันโซ่นะครับ ตอนต่อไปเราจะมาประกอบ แท่นรองคอต่อคาบู นี่ครับ ไป แล้วก็ใส่ตามด้วยประเกน แล้วก็ตามด้วยไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์ ปากคาบู เวลาใส่ยากนิดนึงนะครับให้เราดันดันกดกด แล้วก็หมุนหมุนนิดนึง จะได้เข้าได้ง่ายนะครับ ถ้าไม่เข้าก็หาไขควง เล็กๆนะครับ มางัดมันยางมันขึ้นมา แล้วเราก็ใส่แหวนทองเหลืองนะครับ แหวนปากคาบู แล้วก็ยึดน็อต แท่นนะครับคอต่อคาบู
แน่นคักแน่นแน่ เจ็บขาดแล้ว
พอเรายึดน็อตแน่นขั้นตอนต่อไปเราจะมาใส่แม่เหล็กนะครับ ใส่ลิ่มแม่เหล็กก่อนนะครับ ใส่ลิ่มเข้าไปแล้วก็ตามด้วยแม่เหล็ก ครับดูให้ ลิ่มแม่เหล็กเข้าร่องนะครับ จากนั้นก็ ใส่น็อต เราจะขันแม่เหล็กนะครับ เพื่อความชัวร์ ใช้มือเทสอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าแน่นไหม ใส่เฟืองปั๊มเข้าไปก่อน ตามด้วยลูกปืน สเตอร์ แหวนรองคลัตช์แล้วก็ตามด้วยคลัตช์นะครับ ใช้บล็อกลมนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่คาบูครับ ประกอบคาบูเข้าไป สายน้ำมัน ใส่ท่อดูด ค่าปั๊มคาบู ขันคาบูให้แน่น พอแน่นแล้วเราจะใส่ฝาดึง ก่อนนะครับ ใส่น้ำมันเครื่องน้ำมันดำน้ำมันเลี้ยงโซ่ พอเราประกอบฝาดึงเสร็จ ใส่หัวเทียนเข้าไปแล้วเราจะมาลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ครับแล้วเราก็จะประกอบหลังคาเข้านะครับ ครับเราจะลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ หลังจากที่เราประกอบ ครับก็สตาร์ทง่ายนะครับ ครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ ซึ่งเราก็ได้เปลี่ยน ข้อเหวี่ยงไปนะครับ ซึ่งข้อเหวี่ยงขาดนะครับ ข้อเหวี่ยงขาดครึ่งนะครับ ขาดออกไป เปลี่ยนข้อเหวี่ยงแล้วก็ลูกสูบนะครับ ลูกสูบดูครับ ลูกสูบไม่ เปลี่ยนลูกสูบเสื้อสูบใหม่ ครับน้อยมากนะครับที่จะ ข้อเหวี่ยงจะขาดได้นะครับ มีก็ส่วนน้อยนะครับ ก็เคยเจอมาเหมือนกันนะครับ แต่ ก็นานๆเจอทีนะครับสำหรับข้อเหวี่ยงขาดอย่างนี้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม คลิป ของเรานะครับ ถ้าท่านชมคลิปแล้วเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์ ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องง่ายๆสไตล์ช่างการด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องของเราได้ทำคลิปใหม่ๆ ขึ้นมาอีกต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ